เรามาเข้าสู่ในเรื่องของประสบการณ์กันต่อนิดนึงนะครับ เพราะผมเองเนี่ยจริงๆแล้วประสบการณ์ทางด้านการค้าการตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าที่จะไปแทรกในแต่ละตอนมากกว่า เพราะว่านี่เล่ามานี่เพียงแค่ส่วนน้อยนะฮะ คราวนี้ถ้าผมจะเล่าต่อเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่นอกรูปแบบซะมากกว่า เพราะว่าปกติคนทำการค้าเนี่ยนะครับ ประสบการณ์เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายการขยายกิจการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เนี่ยพอเป็นประสบการณ์นอกรูปแบบเนี่ยแสดงว่า มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับในชีวิตการทำงานของผม คราวนี้นอกจากที่ว่าผมเองเนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์เพื่อกระชับความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ผมเองคิดว่า ต่อจากนี้ไปเนี่ยความไว้วางใจของเราจะสูงขึ้น เพราะว่าเมื่อไว้วางใจแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้รับก็คือว่าเราสามารถที่จะเข้าไปสู่ใจของกันและกันได้ เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่ส่งให้เนี่ยเราสามารถจะรับได้แบบเต็มๆ แล้วเนื้อหาพวกนี้เป็นเนื้อหาจากใจ จากวิธีการต่างๆที่คัดกรองออกมาแล้วเนี่ยเพื่อให้ครอบครัวคนไทยได้ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินง่ายขึ้น ไม่ต้องรอให้ประสบการณ์เท่าผมอายุเท่าผมนะครับถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วณตอนนี้เนี่ยการปรับเปลี่ยนของกลยุทธ์ต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ผมจะเล่าเรื่องประสบการณ์นอกรูปแบบให้ฟัง ตรงนี้เป็น marketing ที่มาเหนือความคาดหมายเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่ผมได้เจอนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็น marketing ประเภทที่สร้างฝันใหญ่ให้เรามากๆเลย อิสระทางด้านเวลา อิสระทางด้านการเงินนะครับ ตรงนั้นเนี่ยมันเหนือชั้นสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ ทั้งในยุคนั้นและยุคนี้เนี่ยนะครับ ที่จะมีความรู้พื้นฐานตรงนั้นได้มากพอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราหลายๆคนเนี่ย เข้าไปสู่นะครับวงการตรงนี้เนี่ยนะฮะ โดยที่บางคนเสียหายเยอะ บางคนเสียหายน้อย marketing ของเขาเนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นการ แกะมาจากแบบแผนบทเรียนของตำราฝรั่ง วิธีการสร้างความร่ำรวยแบบตำราฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ได้มองในแง่ของความเป็นจริง แต่เขาสร้างความร่ำรวยให้เจ้าของกิจการเป็นหลัก เพราะฉะนั้น marketing ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคนไทยจะเสียหายมากๆเลย เพราะไม่มีทางที่จะตามทันนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตามไม่ทัน แต่ขอติดตามด้วยคน แต่การที่ผมเข้าไปในแต่ละค่ายเนี่ยนะครับ ผมเข้าไปช่วงสั้นๆ ไม่มีค่ายไหนที่ผมเจ็บตัว ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะประสบการณ์มันคุ้มครองตัวเรานะครับ เราเป็นนักขายนักการตลาด เวลาเราจะสร้างยอดเนี่ยเหมือนพลิกฝ่ามือนะครับ แต่ในขณะที่น้องๆเพื่อนๆพนักงานทั่วๆไปเนี่ย เวลาจะสร้างยอดอย่างเราเนี่ย ศักยภาพและสังคมเขาไม่ได้อยู่ในเลเวลที่จะสร้างเงินได้ง่ายนัก เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเขาจะต้องลงเงินไปก่อนแล้วเสียหาย เก็บกลับไม่ได้เยอะมาก ชวนญาติพี่น้องมาเสียหายก็เยอะมากนะครับ กลยุทธ์เครือข่ายตรงนี้เนี่ยนะครับ ณ วันนี้เนี่ยผมเองต้องบอกว่าผมเข้ามาเพื่อที่จะชี้ช่องต่างๆนะครับ ให้พวกเราปลอดภัย ให้ใครที่อยู่แล้วได้ดูใน Learn Free School หรือว่าใน The Best Course for คนไทย จะปลอดภัยทุกคนนะครับ แต่ว่านอกจากปลอดภัยแล้วเนี่ย ผมยังชี้ช่องว่าคุณสามารถจะสร้างกระแสเงินให้ไหลเข้าบ้านคุณได้จากกลุ่มธุรกิจพวกนี้นะครับ โดยที่คุณไม่ต้องเข้าไปทำธุรกิจเครือข่าย แต่ให้คุณเข้าไปบริหารกระแสเงิน แล้วต่อท่อรับเงินเข้าบ้านคุณ ใน The Best Course for คนไทยเนี่ยผมวิเคราะห์ให้รู้ถึงปัญหาสาเหตุทางแก้และที่มาของทางแก้ไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเจาะลึกในด้านของการแก้ปัญหาถึงก้นบึ้งของปัญหาจริงๆนะครับ เรามาเอาประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยครอบครัวคนไทยกันดีกว่า คนที่ฟังผมอยู่น่าจะเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีเพื่อนเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นครอบครัวคนไทยต้องมั่นคง ผมเลยนำการเรียนการสอนตรงนี้แบ่งออกมาเป็นสองช่วงการเรียน การเรียนแรกเนี่ยนะครับ จะเหมือนกับหลักสูตรในมหาวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีแล้วกันนะครับ หลักสูตรนี้เนี่ยผลลัพธ์ออกมาคืออะไรรู้ไหมฮะ จบแล้วอาจตกงาน มีความรู้จริงครับ แต่เป็นความรู้ที่ค่อนข้างหลวมและหลากหลาย แต่เวลาเอามาทำมาหากินเฉพาะด้านเนี่ย จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ ต้องมีประสบการณ์ ต้องใช้ระยะเวลา แต่อีกช่วงการเรียนหนึ่ง จะเป็นช่วงการเรียนระดับปริญญาโทละ ตรงนี้เหมือนกับเป็นวิชาชีพชั้นสูงของระดับปริญญาโท เพราะว่าไม่ไม่เพียงแค่แค่คิดวิเคราะห์ในเนื้อหาต่างๆตามที่เรียนมานะครับ แต่ให้ได้ผลลัพธ์ก่อนการทำงาน เพราะฉะนั้นการคิดวิเคราะห์ไม่ได้ตังค์นะครับ แต่การได้ผลลัพธ์ก่อนลงมือทำนี่คือได้ตังค์ก่อน นั่นคือวิชาหลักที่ครอบครัวคนไทยจะต้องรู้ โดยทั่วไปเนี่ยการเรียนต่างๆของเราเนี่ยมันเรียนตั้งแต่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยและเรียนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นช่วงรอยต่อของการเรียนรู้ แต่ตรงนี้เนี่ยผมจะมาแยกให้เห็นว่าช่วงรอยต่อของการเรียนรู้เรื่องการเรียนจริงๆมันอยู่ตรงไหน เรียนรู้นะครับในเรื่องของการทำ นะครับ คือการทำงานตรงนี้เนี่ยเรียนรู้อยู่ตรงไหน และเรียนรู้ในเรื่องของการได้เงินเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ทุกอย่างถ้าเราไม่ทำให้เห็น mark หรือเห็นรอยต่อตรงนี้เนี่ยมันจะปนกันไปหมดเลย เพื่อนๆอยากจะเข้ามาในธุรกิจหนึ่งเพื่อที่จะทำเงิน แต่หลงทางไปนั่งเรียนอยู่ปีหนึ่งนะครับ แล้วฝึกงานอีกปีหนึ่งเสร็จแล้วปรากฏว่าปรับเปลี่ยนตามยุคตามเวอร์ชั่นใหม่ไม่ทัน การเรียนเท่านั้นกับสูญเปล่านะครับ บางคนเรียนไปแล้วทำ ทำแล้วเสียหาย เสียหายแล้วทำใหม่ ทำใหม่แล้วเสียหาย ไม่ได้ไปถึงไหนเลย ให้มาเรียนวิธีการตรงนี้ครับ สร้างผลลัพธ์ให้เป็น ผมจะให้เริ่มต้นดูตั้งแต่การเรียนในขั้นพื้นฐานนะครับ การใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ในด้านของการทำอีเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ใน Get Response ผมสอนอยู่นะครับในเรื่องของการตอบกลับแบบ Auto Responder ตรงนี้เนี่ยใน Learn Free School สอน แล้วใน Learn Free School เนี่ยสอนเกือบสิบวิชา ทั้งหมดนะฮะมา mix กัน นั่นคือนักการตลาดออนไลน์แล้วล่ะนะครับ แล้วการตลาดออนไลน์เรียนไม่รู้จบ แต่ ในเรื่องของการทำงานนะครับ ให้คุณดูใน strategy หรือกลยุทธ์ คุณจะสามารถจะได้เงินทันที คุณสามารถจะได้งานทันที ได้ผลลัพธ์ทันทีนะครับ ก่อนจะเรียนด้วยซ้ำไป แต่ทางทางที่ดีที่สุด คุณก็รับเงินไปด้วย แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วย การเรียนรู้จะเป็นการเรียนรู้ที่ผลักดันให้เงินของคุณเกิดก้อนที่โตขึ้น นะครับ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมบอกว่าตรงนั้นเนี่ย คุณสามารถจะมีรายได้เกิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปตลอดชีพนะครับ แล้วทำให้คนที่คุณพาเขาเข้าสู่ กระแสเงินตรงนี้เนี่ยรับเงินเหมือนอย่างคุณนะฮะ ตรงนี้ให้คุณดูในเข็มทิศธุรกิจใน The Best Course for คนไทยด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยจะทำให้คุณไม่หลงทาง ไม่เสียเวลานะครับ ไม่ต้องเรียนเยอะ ไม่ต้องทำงานตามธุรกิจเครือข่าย แล้วคุณรู้ว่าเงินมันไหลช่องไหน ทำช่องนั้นพอ นะฮะ ผมก็จะเลยเปรียบเทียบว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญระหว่างวิชาการตลาด นะครับ ซึ่งเขามักจะสอนกันไม่ว่าจะเป็นการตลาดออนไลน์ Attraction Marketing นะครับ เรากลับมาเปลี่ยนใหม่ ให้ดูวิธีการตลาดต่างๆทั้งหมดโดยรวมนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับวิธีการสร้างผลลัพธ์ ผลลัพธ์จะต่างกันเยอะมาก คุณไม่ต้องเรียนเยอะนะครับ ผมได้เรื่องนี้มาจากไหน ผมได้มาจากประสบการณ์ แล้วเกิดการเปลี่ยนมุมมองนะครับ เดิมทีเดียวเนี่ย ผมเป็นนักธุรกิจใช่ไหมครับ ผมก็ต้องตั้งเป้าทางการค้า ตั้งเป้าตั้งยอด แล้วผมก็ลุย เวลาที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปในธุรกิจเครือข่าย ผมก็ลุย ผมก็ได้ตามเป้า แต่เป้าหมายที่ผมไม่ได้ก็คือว่าเป้าหมายการช่วยคน เพื่อนๆที่เข้าไป ผมพยายามหาวิธีนะครับ ในการที่จะช่วยเพื่อนๆน้องๆ หรือคนที่ผมไปเชิญชวนเข้ามาเนี่ย ให้เขาเติบโต เพราะหวังอะไรครับ เขาโตเรายิ่งได้ นั่นนะครับ คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก แต่พอผมเลิกคิด แล้วเลิกตั้งเป้าเพื่อตัวเอง แล้วก็คิดว่า ประสบการณ์เราก็ขนาดนี้แล้วเนี่ย เราได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เพื่อสังคมบ้างหรือยัง คำตอบคือไม่เลยนะครับ ก็เป็นนักธุรกิจธรรมดาคนหนึ่ง คราวนี้เราเอาประสบการณ์ที่ได้มาทั้งชีวิต เอามาช่วยคนดูซิ แล้วอย่าคิดถึงตัวเองอีกต่อไป โอ้โห มันเป็นสิ่งที่ยากมากกับการไม่คิดถึงสิ่งที่ตัวเองจะได้รับ สิ่งที่ตัวเองจะต้องช่วยคนอื่นเดียวที่ไม่ได้อะไรตอบแทน ทำใจอยู่นานนะฮะ แต่ก็ทำได้ นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าวิธีการนี้มันจะให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าทุกอย่างที่คิดเนี่ย มันให้คำตอบแบบหลั่งไหลพลั่งพลูออกมาเลย เวลาเราไม่คิดถึงตัวเองนะครับ สิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะมากเลยกับชีวิต ความคิดดีๆเกิดขึ้นเยอะมากเลย คำพูดดีๆเกิดขึ้นเยอะมากเลย ก็เลยเกิดว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องเอาสิ่งดีพวกนี้มาแบ่งปันกันดีกว่า การที่ผมจะแบ่งปันตามแนวทางอื่นๆที่เขาทำกันเนี่ย ผมเป็นนักการตลาดที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นผมต้องมีความคิดทางด้านการตลาดเป็นของตัวเอง ผมตั้ง Learn Free School ขึ้นมา คุณจะทำตัวเป็นแม่เหล็ก แล้วใช้วิธีการต่างๆ อย่างที่เขาใช้กัน ไม่ใช่ แม่เหล็กของผม มันต้องเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดแบบมหาศาล แล้วทุกคนที่เข้ามาร่วมกับผม จะต้องมีกระแสการดึงดูดตัวนี้ติดตัวได้ทุกคน ผมเริ่มคิด เริ่มคิด เริ่มคิดนะครับ เริ่มตั้งเป้าให้ตัวเองเนี่ย ไม่มีอยู่ในหัวละ แต่เริ่มคิดอะไร เริ่มคิดทฤษฎีความง่ายมาช่วยคนอื่น โอ้โห ทฤษฎีความง่ายนี่มันสุดยอดจริงๆครับ เราไปคุยกับใคร เขาขอบคุณเราทุกคนน่ะ แต่ผลลัพธ์สุดยอดเยอะมากๆเนี่ย ถ้ามันกระจัดกระจายอยู่นะครับ คุยคนนั้นก็อย่าง คุยคนนี้ก็อย่าง เขาก็จะงงว่าตกลงมันจะสำเร็จเป็นอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาผลลัพธ์อันสุดยอดเนี้ยมาเชื่อมต่อกันให้ได้ ปรากฏว่าการเชื่อมต่อกันตรงนี้เนี่ย เกิดเป็นระบบ การตั้งเป้าเพื่อผู้อื่น พอตั้งเป้าเพื่อผู้อื่นเนี่ยฮะ สิ่งที่มันเกิด concept คืออะไร การยิ่งให้ยิ่งได้ โอ้โห ผมภาคภูมิใจมากเลย คำคำนี้เนี่ยผมกว่าจะเข้าใจ พอมาเข้าใจตรงนี้ ผมเริ่มคิดทุกแง่ทุกมุมทำไงที่เราจะยิ่งให้ยิ่งได้ เราก็เริ่มให้ แต่ให้แบบไม่กักเลยนะครับ ให้แบบให้รู้ความคิดเบื้องหลังเลยว่า ผมมีความคิดเบื้องหลังแบบนี้ ผมเลยให้คุณแบบนี้ เพราะผมจะได้แบบนี้ คุณจะได้แบบนี้ เราต่างคนต่างได้ แล้วสิ่งที่เขาได้จะมากกว่าเราเสมอ โอ้โห มันยิ่งมีความรู้สึกว่าเรากล้าพูดนี่ครับ คราวนี้พอเราทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ค้นพบ มันเกิดจับตัวกันนะครับ ตกผลึกกันใหม่ กลายเป็นการค้นพบการยิ่งให้ยิ่งได้ แล้วยิ่งพอยิ่งรวย นะครับ ยิ่งพอยิ่งรวยนี้สุดยอดตลอดกาลของการที่เราจะทำธุรกิจเลย ตรงนี้ผมมีอยู่ใน Attraction ที่สาม ตอนนี้จะยังไม่อธิบายนะ แต่ผมว่า นั่นคือสุดยอดจริงๆแล้วนะครับ คือการยิ่งพอยิ่งรวย ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมจะนำมาแบ่งปันแน่นอนนะครับ มาดูนะครับ การที่เรา มีจุดเปลี่ยนของแนวคิดนะครับ แล้วทำให้จุดเปลี่ยนของผลลัพธ์เนี่ยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นได้ชัดที่สุดก็คือว่าวิชาการตลาด กับวิชาการสร้างผลลัพธ์มันเป็นคนละเรื่องกัน การตลาดสร้างผลลัพธ์สุดท้ายคืออะไรฮะ คือการให้ฝ่ายขายขายง่าย การตลาดอาจจะทำ พี อาร์ นะครับ จัดอีเวนต์ ลงโฆษณา หรืออะไรก็ได้นะครับ ทำให้เกิด branding นะครับ เกิดการสวามิภักดิ์แบรนด์ แล้วมีแบรนด์ตัวเนี้ยเข้าไปนั่งในหัวใจของว่าที่ผู้บริโภค ใช่ไหมครับ เวลาฝ่ายขายออกทำการขาย ฝ่ายขายขายง่าย เก็บออเดอร์มาฝ่ายบัญชี happy แต่เวลาฝ่ายการตลาดไปเบิกงบ ฝ่ายบัญชีจะหน้านิ่วคิ้วขมวด ซึ่งเราเจอกันอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่วิชาการสร้างผลลัพธ์ เวลาเราคุยกันจบปุ๊บ คนที่คุยกับเราเนะ่ะเขาได้รับผลลัพธ์แห่งความสำเร็จไปแล้ว เอาละคราวนี้มาแบ่งงานกันนะครับ อะไรที่มันยังแหว่งอยู่ก็เติมซะ แค่นั้นเองงานเสร็จแล้ว นี่ต่างหากครับ เป็นวิชาที่เราเอามาช่วยคนไทย เรื่องของวิชาเครือข่าย ให้ปรับเปลี่ยนเป็นวิชา บริหารกระแสเงิน นะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายคือเงินไหลครับว่า แต่ถ้าไม่มีวิชาบริหารกระแสเงิน เราไม่รู้จะอธิบายยังไงครับว่าจะเริ่มงานยังไง เพราะฉะนั้นการสร้างหน่วยนับย่อยๆจากเม็ดเงินเป็นกระแสเงิน จากการบริหารกระแสเงิน ให้เป็นกระแสเงินที่ใหญ่ขึ้น ปริมาณเงินมากขึ้น แล้วสามารถจะทำให้ไหลได้ต่อเนื่องตลอดชีวิต เรื่องพวกนี้เป็นการบริหารกระแสเงิน ไม่ใช่วิชาเครือข่าย ซึ่งคนอยู่ยอดพีระมิดถึงจะรวย แล้วพาคนมาเสียตังค์จำนวนมหาศาล คนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมนำมาคุยเนี่ย มันจะแทรกอยู่ใน Learn Free School เยอะนะครับ Learn Free School เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่เรียนฟรีตลอด แล้วไม่มีอะไรที่คบกับผมแล้วจะต้องเสียเงินนะครับ ในอีกโรงเรียนหนึ่งก็ตามนะครับ นอกจาก Learn Free School แล้วเนี่ย เรามี The Best Course for คนไทย ตรงนั้นน่ะ ที่ผมบอกว่าเป็นระดับปริญญาโทในด้านของวิชาชีพชั้นสูงเลยล่ะ นะครับ ตรงนั้นก็ฟรีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตรงนั้นนะเขามอบแพ็กเกจต่างๆ ให้คุณเป็นฟรีแพ็กเกจ ซึ่งฟรีอย่างไม่น่าเชื่อ เขามีเครื่องมือตัวช่วยอย่างเช่นระบบการตอบกลับอัตโนมัติ ซึ่งคุณไม่ต้องเสียเงิน คุณทำงานตรงนี้คุณฟรีหมด แล้ว เวลาทำธุรกิจพวกนี้นะฮะ ให้ทำตัวเป็นนักบริหารอย่าเป็นนักลงทุน ผมจะห้ามการลงทุน เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานร่วมกับผมห้ามลงทุนนะครับ เรียนรู้แล้วก็สร้างกระแสเงินจากตลาดให้ไหลเข้าไปสู่บ้านเรานะครับ วันนี้จบจดหมายแค่นี้ก่อน จดหมายที่จะต้องขอแสดงความนับถืออย่างสูง จากผมสุทธิพงศ์สุวรรณภาสีนะครับ